ประกาศนะครับผมประกาศนะครับผมจากช่อง BANK BANK นะครับผมตอนนี้ช่อง BANK BANK นะครับผมได้รับเติมรูบี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีทั้งแพ็ค Ranger นะครับผมแพ็คเกียร์นะครับแพ็คการ์ด Ranger แพ็คต้อนรับกลับมาแพ็คเลียวนาดแล้วก็แพ็คขนนะครับผมอ่านะครับผมและยังมีโปรโมชั่นต่างๆอีกเยอะแยะนะครับผมก็ใครสนใจติดต่อได้ที่ Facebook ตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็มาเติมมันเยอะๆนะครับผมปลอดภัยสบายหายห่วงนะครับผมจาก BANK BANK นะครับผม
โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้ในเกม Line Rangers ที่เคยนะครับผม และวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้ารูเดียสนะครับอ่า ก็ เป็นตัวที่ออกมานานมากแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูว่าตัวมันยัง skill ติดดีหรือเปล่านะครับผม แล้วเจ้ารูเดียสนะครับผมค่าโจมตีพื้นฐานนะครับเป็นเวทนะครับผม damage อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นนะครับผมก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับค่าเวทพื้นฐานนะครับค่าเลือดนะครับอยู่ที่ห้าล้านนะครับผม ระยะโจมตีอยู่ที่สามร้อยสามสิบก็ไม่ได้ใกล้เกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไกลเหมือนกันนะครับอยู่กลางๆนะครับผมอ่า นะครับผมแล้วค่า status ต่างๆที่ผมใส่เข้าไปก็ประมาณนี้นะ นะครับผม skill หนึ่งนะครับกว้างที่สามร้อยห้าสิบจุดนะครับผมขัดขวางการฟื้นฟูหรือตัด heal นี่แหละครับอ่าแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ลงพื้นที่ skill นี้นะครับข้ามหลังนะครับผมข้ามนะครับมันจะข้ามไปที่ประมาณห้าร้อยจุดนะครับผมก็ข้ามไปค่อนข้างลึกอยู่พอตัวนะครับผมก็เป็นตัวที่ว่ายิงแนวหลังเลยนะติดอย่างใดที่ไม่ทะลุอมตะครับแต่ว่าเมื่อมีตัวล้างอมตะดีๆมันก็เป็นตัวที่ยิงแม่นมากๆสำหรับเจ้ารูเดียสนะครับผม อ่าเป็นตัวที่ผมมองว่า น่าจะยิงแม่นเป็นอันดับต้นๆของเกมเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ skill สองกว้างที่สามร้อยสามสิบจุดนะครับผมอ่า buff อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฟื้นฟู แปดสิบเปอร์นะครับผมแล้วก็มีสะท้อนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นสะท้อนทั้งเวททั้งกายภาพถือว่าสะท้อนหนักมากนะ อ่า ก็ status ต่างๆนะครับตามนี้นะความสามารถในเปิดเป็นหยุดเวลาห้าวิโอกาสติด เก้าสิบเปอร์ก็จะเห็นมันติดทีๆหน่อยนะศักยภาพนะครับที่ผมติดให้นะครับเป็นแม่นยำ skill นะครับผมก็อยากให้มันยิงหนักๆเกียร์ก็ไม่ได้โหดอะไรมากครับตามนี้ครับ อ่าทีมผมเนี่ยจะเล่นแบบนี้นะ อ่าก็ เดี๋ยวถ้าได้เจ้าหนอนสเปรย์มานะครับที่ผมอยากได้มากๆอย่างเจ้าเอ็ดเวิร์ดหนอนแสงก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า จะจัดทีมยังไงนะครับผม อ่าลีกผมค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับสำหรับ พี วี พี ก็อาจจะเจอตึงหน่อยนะครับไม่ใช่ตึงหน่อยแต่ตึงมากเลยนะครับผมเออเพราะว่า ในช่วงต้นลีกอย่างเงี้ยนะครับผมนับเป็นช่วงต้นลีกอยู่นะตอนเนี้ยเพราะว่ามันยังไม่ถึงสามวันสุดท้ายของการปิดลีกก็อยู่กลางๆลีกนะก็จะเจอแข็งๆเจอของแข็งนะ เอ โอเคครับ รอรูเดียสยิงครับอ่านี่ยิงครับอาติดนะนี่ครับ โอ้โหดูครับติดมามันจะแม่นทุกท่าเลยนะนี่ครับดูครับมันจะเป็นรูปคาถาบนหัวครับ อ่าค่อนข้างเก่งนะค่อนข้างเก่งทีเดียวโอ้โหยิงหายหมดเลยครับ อ่าหายหมดเลยครับ ค่อนข้างรุนแรงครับ อ่า บอสซีโอผมเอามาเล่นๆนะนะครับก็ เอามาเล่นขำๆนะครับผมไม่ได้ใช้นานก็เอามาเล่นสักหน่อยขำๆไป นะครับผม ชนะได้ง่ายๆเลยทีมนี้เดี๋ยวไปดูทีมอื่นดีกว่านะครับผมทีมนี้ครับ โอเคนะครับผมทีมน่าจะโหดอยู่นะครับ ลองดูว่ารูเดียสเราจะยิงหายยิงหายหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าทีมเราลบมาตามันเยอะครับตัวลบอมตะนี่มีเยอะแยะเลยนะครับผม พวกเจ้าเห็ดก็ลบนะ ลบทั้ง buff ทั้งอมตะนะ อ่า สังเกตครับมันจะเป็นรูปกระทาสีม่วงๆนะครับผมบนศีรษะฝ่ายตรงข้ามนะบนหัวนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับโอ้ยโดนดันนะครับผมว่าได้ทำไมไม่ค่อยติดนะ โดนดันนะโดนดันชิดว่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ดีนะต้องแช่ก่อน แช่ลูกไฟทำลายกลุ่มก่อนไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวนะเกมนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวหนืดหนืดหนืดมากนะครับผม ต้องต้องหาจังหวะดีๆละ ปั๊มขีปนาวุธแป๊บ แล้วก็ จังหวะนี้แหละเดี๋ยวเขาจะพัดเรากลับครับ แล้วก็ ยัดไปหน้าบ้าน แล้วก็จังหวะนี้ครับ ถึงเวลาสวน อ่าสวยติดสวย skill ติดดีบอสซีโอแล้วก็เห็ด stun ดีนะครับผมรีบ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 ทะลวงเขาให้ได้อย่าให้เขาทะลวงเรากลับนะครับรีบรีบ stun รีบรีบทะลวงเขาไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะทุกคนเขาไม่ตายสักตัวเลย ต้อง รูเดียสทำงานหน่อยเออเอ้ยรูเดียสล้วงหลังอยู่ครับรูเดียสเจสแสงครับ แล้วก็เอลซ่าครับ skill กำลังล้วงหลังฝ่ายตรงข้ามอยู่ครับ เอ้ยเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้นะครับผมเห็นไหมครับ เพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีอมตะรูเดียสก็จะยิงรัวๆเลยนะเดี๋ยวพอรออมตะเขาหมดนะนี่รูเดียสก็จะเคาะหายเคาะหายหมดเลยนะ อ่าเฮ้ยเริ่มมาครับเริ่มสวนได้ครับ อ่า hurry up แล้ว ยังไงก็ชนะครับถ้า hurry up นะครับ damage มันจะสามเท่า อ่า เกือบแพ้นะเมื่อกี้ ทีมเขาเน้นน่าจะเป็นทางตัวหนืดด้วยนะ แต่ขอไปส่องนิดนึง โอ้ ว้าว โหเกียร์โคตรเทพอะ ว่าทำไมค่ายากมากเกียร์โคตรเทพ เออ ทีมนี้อ๋ออยากเล่นอยู่นะแต่พอเจอเจ๊แสงบาแล้วผมไม่ค่อยอยากสู้เลย เออคู่นี้อยู่ด้วยกันนี่ผมกลัวมากกว่าสล็อตเจมมืดดิ ผมกลัวเจ๊แสงบาล็อกเยอะกว่าอีก นะผมเดี๋ยวรอเยลลี่ผม max ก่อน เออถึงบาล็อกมันจะไม่โดนลำนำก็จริงแต่ stun ของเยลลี่มันยังโดนนะผมบอกให้อุ้ยนี่ครับเป็นไงล่ะเจอพลังเห็ดติดเงาไปทั้งแถบอะ <laughs> ทั้งแถบอะทั้งแถบอะน้อง ขี้โกงนะขี้โกงนะพลังเห็ดติดเงาแล้วบอกเลยถ้าผมมีเกียร์แบบนี้เยอะๆนะ บอกเลยนะว่าผมจะไปตำนาน <laughs> เออ เอ้ยวันนี้ ซี อี โอ ติดดีว่ะ วันนี้บอส ซี อี โอ ทำงานดีเฉยเลยนะ อ่า มันจะสลับดูสลับกับเอลซ่าเลยนะ เออเพราะเอลซ่าเป็นรูปดาบนะรูเดียสเป็นรูปคาถาแต่มันคล้ายๆกันไง เออ อ่า ก็ยังใช้งานได้นะรูเดียสต้องเอาตามความจริงว่ายังใช้งานได้ไหมนะ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะสำหรับเจ้ารูเดียส อ่ะเดี๋ยวไปเจอกับหนอนหน่อยดีกว่า อยากเจอหนอน อยากเจอหนอน จริงๆไม่ค่อยชนะหรอกเวลาเจอหนอนเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ทำไมนะอยากเจอ ยิ่งเป็นหนอนติดเงานี่คือ ผมแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วถ้าหนอนเขาติดเงา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มใจเย็น หมายมึงใบ้กูโหดจังวะ โอ้ยโดนลำนำ เดี๋ยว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 เออ ตันเขาหน่อย อย่าให้เขาเล่นเราฝั่งเดียวน่ะ โอ้ทำไมเจมืดวันนี้มันทำงานดีจุง อุ้ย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 แพ้แล้ว แพ้แล้ว แพ้อย่างนี้ สตันอย่างนี้ แพ้ครับ แพ้ครับ พัด พัดมาพัดกลับ เรารู้ แล้วก็ ตูม แล้วก็จังหวะนี้ สวนอย่างรวดเร็ว สวนอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้ดูกองทัพเขาสิ จะเอาอะไรไปสู้อ่ะ ดูเขาสร้างกองทัพได้สิ ก็อย่างที่บอกครับ ลีก พอลีกมัน พอลีกมันเริ่มที่จะไต่ขึ้นมา มันก็จะเจอตึงครับ โอ้แต่เกียร์โหดนะ พอลีกมันเริ่มไต่ขึ้นมาสูงๆหน่อย มันก็จะเริ่มเจอตึงครับ ผมก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากไต่ในช่วงนี้ ไม่ค่อยอยากไต่ในช่วงนี้นะครับผม เรียกว่าช่วงนี้ไม่อยากไต่เลย เพราะว่ามันเจอแข็งนะช่วงนี้ มันเจอของแข็งนะ ต้องประมาณสักวัน พฤหัสครับ ถึงจะไต่ง่ายครับ ช่วงอังคาร ช่วงจันทร์อังคารนี้ ยัง ยัง ยังเจอ ยังเจอของแข็งอยู่ครับ ยังเจอแข็งแบบแข็งสัสๆอ่ะ โอ้ย เห็ดก็ถือว่าทำงานดี แต่ถ้าได้สล็อตมาอีกสักตัวก็คือแบบ จะดีกว่านี้ อ่า ถ้าสล็อตมาช่วยอีกสักหน่อยก็จะดีกว่านี้นะครับผม เออ เพราะ summon ของมันก็ถือว่า ก็ ก็พูดตามตรงก็คือเกรียนอะสำหรับเจ้าสล็อต เฮ้ย เดี๋ยว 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 พ่อหนุ่ม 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 แพ้อีกแล้วว่ะทุกคน ผมโดนเพิ่มแร่ยับยับไง แล้วผมก็ปล่อยตัวไม่ได้ แล้วผมก็โดนดัน เจมมืด เนี่ย เฮ้ย วันนี้เจมมืดมันโหดอ่ะ โอ้ แพ้สองเกมติดเลย โอ้ อุตตะ เจมมืดดาบคีคูครับ <laughs> โอ้ชินจังดาบคีคูครับผมผมยอมผมยอมเกมนี้ผมยอมผมแพ้สองเกมติดเลยเนี่ย โอ้ผมแพ้สองเกมติดเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้แล้วนะ ไม่เจอแล้วเจมมืด ไม่ได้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 อย่างเงี้ย เฮ้ยผมแพ้สองเกมติดเลยนะ เดี๋ยวสิ ผมกากเหรอวะ ผมอ่อนเหรอวะ นี่สตันดีครับเห็ดสตันดี ผมว่าผมต้องแบบอ่อนแน่นอนเลย ทีมผมคือเกียร์มันไม่โหดด้วยแหละทุกคน คือเขาจะว่าใช้เกียร์แบบตามยถากรรมไหมล่ะ เออคือให้ผมดองแบบ ผมดองรอเกียร์ค่าแบบดาบคิคุช่องหน้าหรือเป็นดาบหรือจันทราเนี่ยรอก่อน อีกนานเลยนะแต่ว่าอีกนานเลยกว่าจะได้นะครับผมแต่ว่าถ้าได้มานี่คือ ผมบอกเลยว่าพร้อมพร้อมงัดพร้อมงัดทุกหน่อ พร้อมงัดทุกหน่อพร้อมใส่ทุกคน เรามีชนะได้ครับ โอ้ เจ้าลูเดียสเรา โอ้ทีมนี้มีทนายถ้าติดเงาคือแพ้เลย เฮ้ยคุณขวัญชัย รีไปครับคนไทย รีไปครับคนไทยเฮ้ยทีมนี้เล่นทีมแปลกว่ะ ลองดูหน่อย มา อืม ทีมนี้ลูเดียสเกมนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ทำนานนะอมตะเขาเยอะ อ่านี่ไงอมตะหมดอย่างนี้โดน ใจเย็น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 ทีนู้นนะใจเย็น ปึ๊บแล้วก็ลูกไฟแล้วก็ลง จังหวะเนี้ยเขาจะ skill สวนเราเราแช่ไปก่อน แล้วก็เราก็บึ้มเขา ให้หมดดงไม่งั้นเราจะหมดดงแทน ผมเบื่อเพิ่มแร่หนึ่งพันว่ะ ผมมีนะเจ้าโทวะซื้อๆนะแต่ผมไม่ค่อยใช้ตัวมันเกียร์ผมไม่โหดก็เลยล่วงง่ายไปหน่อยนะ แล้วเนี่ยผมก็จะแพ้เนี่ยเนี่ยจะจะแพ้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ผมจะเนี่ย <laughs> ผมแพ้อีกแล้วทุกคน โอ้ดูดิดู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 ดีวันนี้เพิ่มแร่หนึ่งพันติดดีมากดูดิติดติดติดห้าตัวเลยว่ะทีมผม ผมไม่อยากเล่นแล้วว่ะ ออก แพ้สามเกมแล้ววันนี้เออจะมารีวิวลูเดียส ไม่ได้รีวิวไม่ได้รีวิวหาเลยเลย เออรีวิวอะไรล่ะดูทีมฝั่งตรงข้ามดูเกียร์เขาดิ โอ้โหฮิมาวาริหนึ่งวิ แม่เจ้า โอ้โห โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ตามนี้ครับ แพ้ยับยับ แพ้ยับยับไม่เหลือชิ้นดี ก็ถือว่าโอเคละกัน <laughs> ก็ถือว่าโอเคละกัน ก็คลิปวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ